ทักทายกับทีมในตรวจ Banpong นะครับ กลับจากภารกิจ เอารถยนต์เข้าโรงเก็บแล้ว เดี๋ยวถึงตรงหน้าโรงเก็บเราก็ต้อง ออกแรงยกกันออกมานะครับ วิ่งอยู่บนรางเก่าครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการตรวจ เตรียมการซ่อมบำรุงประจำปีหรือเปล่านะครับเพราะเดี๋ยว เห็นว่าจะมีการประมูลงานนะครับซ่อมบำรุงทางตั้งแต่สถานีบางซื่อนะครับยาวมาเลย นี่ครับเตรียมยศ รถยนต์ราง ตรวจทางลงมาแล้ว